สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม พอดีผมเคยทำคลิปเรื่องการผสมปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ จากปุ๋ยสูตร อ่า สิบห้า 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 แล้วก็ปุ๋ย อ่า สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับผม โดยการนำปุ๋ยสูตร อ่า สิบห้า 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 นะครับ มา ห้าสิบ กิโลกรัม บวกกับปุ๋ยสูตร อ่า สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ อีก สามสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ แต่มีบางท่านนะครับ อาจจะอยากที่จะผสมปุ๋ยเพียง สองถึงสาม กิโลอย่างนี้นะครับ ผมไม่ต้องการใช้เยอะ อาจจะมีวิธีการผสมอย่างไร หรือว่าต้องคำนวณอย่างไรนะครับ ตรงนี้แต่เดิมนะครับ จะผสมปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ จากปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ ห้าสิบ กิโลกรัม ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ ครับ สามสิบเก้า กิโลกรัมครับ ทีนี้ ถ้าเรานำปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ มา สอง กิโลกรัมนะครับผม จะต้องเติมปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ อีกกี่กิโลกรัมนะครับ ทีนี้มันจะเป็นเรื่องของการคำนวณอัตราส่วนนะครับ ถ้าเราต้องการ ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ สอง กิโลกรัมนะครับ ให้เราเอา ยี่สิบห้า ไปหาร ห้าสิบ นะครับผม ก็จะได้เป็น สอง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของอัตราส่วนนะครับ เราก็ต้องนำ ยี่สิบห้า นะครับ ไปหาร สามสิบเก้า นะครับผม ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้าหก นะครับ นี่คือปริมาณของปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ หรือว่ายูเรียนะครับ ที่ต้องเติมเข้าไปนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าผม คำนวณยุ่งยากเกินไปหรืออาจจะไม่ถูกต้องครับ เราก็มาคิดกันง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ถ้าปุ๋ย ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ของ สิบห้า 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 นะครับ ต้องใส่ สี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบเก้า นะครับ กิโลกรัม ถ้าลดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบเก้าจุดห้า นะครับ หาลงลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ สิบสองจุดห้า ก็จะเป็น เก้าจุดเจ็ดห้า นะครับผม หาลงมาเรื่อยๆนะครับ สามจุดหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สองจุดสี่สาม นะครับ ถ้าปุ๋ย สิบห้า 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 นะครับ หนึ่งจุดห้าหก ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าปุ๋ย สิบ สิบห้า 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 นะครับ สอง กิโลกรัม ปุ๋ยยูเรียหรือสี่หกศูนย์ศูนย์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องต้องการผสมปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ จากปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ แล้วก็ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ให้นำปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะครับ มาจำนวน สอง กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปอีกหนึ่ง กิโลครึ่งนะครับผม หนึ่งจุดห้าหก ก็ประมาณหนึ่งโลครึ่งนะครับ ก็จะได้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ในอัตราส่วนที่น้อยลงนะครับ สำหรับผู้ที่ปลูกผักแปลงเล็กๆนะครับ ไม่ต้องการใช้เยอะ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม